แล้วคำว่าเจ็ดนาทีเนี่ยมันคนละส่วนนะครับ ให้สังเกตนะครับ ไปอยู่ใน ไปอยู่ใน สวนยางก่อน เด็กหายไปแล้วครับ แต่ทั้งหมดยังในในสวนยาง จากนั้นค่อยกลับมาบ้านทั้งหมด กลับมาบ้านทั้งหมดแล้วก็ถูกวานไปรับพระ แล้วกลับช้า หายไปเจ็ดนาที แต่เด็กหายไปนานแล้วครับ แล้วเด็กจะไป แอบไปซ่อนตัวอยู่รอลุงพลตรงไหนครับ เนี่ยต้องคิดสิครับ ยกเว้นว่าเด็กแอบหายไปซ่อนอยู่ รอลุงพลไปหา อันนี้คือนิยายครับ เป็นไปไม่ได้ครับ เด็กหายไปแล้วครับ ลุงพลกับทุกคนอยู่ที่สวนยาง กลับมาบ้าน คือการเด็กหายคือมันยังไม่แน่ใจ ไปรับพระ รับพระทำอะไรไม่รู้นะ รับพระ หายไปรับพระมา มาแล้ว ทดลอง มีการทดลองครับ แล้วมาคำนวณว่าเจ็ดนาที มันเป็นไปได้หรอครับ ทดลอง ทดลองกับความจริง อย่าเอา ไอ อย่าเอาการทดลองมาผูกกับความจริง ถ้าความจริงอาจจะเร็วกว่านั้นได้ หรืออาจจะเขาจะมีเหตุนั่นเหตุนี่ ที่เขาอาจจะไม่ได้ สนใจมีอะไรนะครับ เช่น อาจจะไปนั่นไปนี่ ไปดูนั่นดูนี่ก่อนค่อยแวะไปก็ได้ หรือส่งแล้วไปแวะไปแวะมา หรือไปแล้วก็แวะก่อน นะครับ แบบนี้ฮะ มันจะไปฆ่าได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ไปซื้อปลาสดที่ตลาดนัดนะครับ ซื้อมาแล้วมันหล่นแล้วก็ทุบหัวปลา ใช้เวลาไปเจ็ดนาทีได้ครับ นะครับ แต่ทุกคนฆ่าคนที่บอกว่าอุ้มไปก่อน อุ้มไปแล้วไปซ่อนไว้ก่อน แล้วหนีมา แล้วค่อยไป ไป ไปจัดฉากศพใหม่ แล้วจะเอาเวลาตรงไหนครับ จะเอาเวลาตรงไหน เจ็ดนาที เจ็ดนาทีมันไปครั้งเดียว แล้วก็หาว่าลุงพลเนี่ยอุ้มไปก่อนไปซ่อนไว้ แล้วก็หนีกลับมา แล้วก็กลับไปใหม่ แล้วก็ไปจัดการศพ เจ็ดนาทีมันจะได้ไหมฮะ นะครับ นะครับ อ่า ถ้าเพจมุกดาหารคือเจ็ดโมงครึ่งนะ ถึงเก้าโมงครับ แต่ล่าสุดบอกว่า อะไรนะพี่ พี่ตื่นมา พี่อ้างว่านอนไปสิบนาที รู้ประมาณเอาไงฮะ อันนี้มันไม่รู้หรอกครับ การประมาณนี่มาจากผู้ใหญ่เขาประมาณให้ครับ ผมเชื่อเลยฮะ มีคนคิดให้หมดครับ มีคนคิดให้หมด เป็นไปได้หรอครับที่เด็กจะสามารถประมาณตัวเองได้ว่าหลับไปประมาณสิบนาทีประมาณเท่าไหร่นะสิบนาทีใช่ไหมสิบนาทีใช่ไหมอ่าประมาณค่าค่าค่าสิบนาทีนะ นะครับ อ้างว่านอนหลับเผลอหลับไปสิบนาทีประมาณสิบนาทีตื่นมา บอกว่าเก้าโมงเก้าโมง ก็เลยตีความว่าน้องหายเก้าโมง หรือไปหาก่อนจนมา มั่นใจแล้วว่าน้องหายเก้าโมง แล้วใครไปเขียนว่าเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมง ที่เพจ มุกดาหารนะครับ อืมนะครับ เด็กหายก่อนเก้าโมงนะครับ ดังนั้นลุงพลยังอยู่ที่สวนยางอยู่นะ นะครับ ข้อนี้จึง ผิดพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับ ลุงพลอยู่ที่สวนยาง เด็กหายไปแต่ก่อนเก้าโมง เก้าโมงยี่สิบลุงพลยังอยู่ที่สวนยางกับ กับคณะ เจ็ดคน แล้วก็มีการบอกว่าให้ตาชาญ กลับบ้านก่อนเพื่อไปช่วยหาหาหลาน แสดงว่าทั้งหมดก็ยังอยู่อยู่และทั้งหมดก็คงรีบกลับบ้าน รีบกลับบ้านยังไงก็ไม่รู้ วานลุงพลไปรับพระ เอาสมองคิดสิครับยกเว้นคนไม่มีสมองคิดไม่ได้ว่าเด็กหายไปนานแล้ว เก้าโมงยี่สิบยังอยู่นู่น ไม่รู้กี่โมงกลับมาอยู่บ้าน แล้วมานั่งคุยอะไรกันอยู่จนคิดว่าต้องไปหารับพระมา นี่มันห่างกันนานนะครับ มันอาจจะห่างกันหลายชั่วโมงแล้ว ที่เด็กหายเนี่ย แล้วลุงพลเพิ่งถูกวานไป ไปรับพระมีใครจะรู้ไหมครับ เช่นคุณแม่ นัดหมายกับลุงพลว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงพลเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไปรับพระนะให้ไปรับพระมันมีไหมครับ การรับพระเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แล้วลุงพล ถ้าลุงพลไม่รับพระลุงพลก็จะอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในบ้านเขาอ่ะ แต่ว่าลุงพลให้ไปรับพระ มันก็เลยเกิดเรื่องอีกว่าหายไปเจ็ดนาทีจะมาให้ลุงพลเป็นฆาตกรให้ได้ นะครับ มันพิลึกพิลั่น นะครับ เมื่อพิลึกพิลั่นแบบนี้แล้วผมถึงถามว่าทำไม เรื่องทั้งหมด จึงเหลือแต่เรื่องลุงพลคนเดียวที่น่าสงสัย แล้วคนทั้งหมดทั้งบางเนี่ย ทำไมเขาไม่สงสัย อืม นะครับ นะ คนร้ายตัวจริงอยู่ไหนครับเนี่ยคนร้ายตัวจริงอยู่ไหน นะครับ เป็นใคร แน่นอนครับไม่ใช่ เอาฟังให้ดีนะครับเจ็ดคนนั้น เจ็ดคนนั้นตาชาญใหญ่สมควรใช่ไหมครับ ลุงพลแม่น้อง ตาถอตาม็อก กี่คนแล้วเนี่ย คนเหล่านี้ไม่มี เรียกว่าคนเหล่านี้ ไม่สามารถเป็นคนร้ายได้พูดง่ายๆนะ คนเหล่านี้ไม่สามารถเป็นคนร้ายได้ ทีนี้ใครไม่อยู่ในกลุ่มครับ มีพ่อเด็ก มีป้าใหญ่ป้าแตนใช่ไหม มีพ่อเด็กมีป้าแตนมี มีคนอื่นๆทั้งหมู่บ้าน ทั้งคน สร้างบ้าน ข้างๆมีใครอีก มีพี่สาว มีคนขายน้ำ มีกลุ่มเด็ก กลุ่มเด็กอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ละกลุ่มเด็ก แล้วมีใครอีกอยู่อยู่ในหมู่บ้านที่จะเชื่อได้ มี มีพี่พี่ชายพี่ชายพ่อใช่ไหมหรือน้องชายพ่อ มีคนอ้างว่าเห็น แก๊งจำปาโอเคขอบคุณมากครับ คนมีแค่นี้ครับที่จะมีสิทธิ์ลักพาตัวน้องครับ ใช่ไหมครับ เจ็ดคนนั้นน่ะ ยืนยันว่า ถ้าเจ็ดคนนั้น มีคน บอกว่ามีมีคนใดคนหนึ่งมาอุ้มก็แสดงว่าช่วยกันอุ้มเจ็ดคนน่ะ แต่ถ้าเจ็ดคนนั้น ไม่มีการบอกว่ามาอุ้มก็ต้องไม่อุ้มทั้งเจ็ดคน คือต้อง ให้ความยุติธรรมแบบนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในนั้นก็คือคุณพ่อ ป้าแตน อ่าน้องมนโอมอยู่ตรงนั้นเปล่าแก๊งจำปา คนสร้าง คนสร้างบ้าน คนขายของ และ คนอื่นๆที่ไม่อยู่ในเจ็ดคนนั้น ที่อยู่ในบ้านวันนั้นวันที่สิบเอ็ด น้าแต่ด้วยใช่ไหมน้าแต่ได้อยู่นั้นไป น้าแต่ได้อยู่ในเจ็ดคนไหม นะครับ แต่น้าแต่หรือใครอ่ะ ไม่อยู่ใช่ไหมฮะไปต่างจังหวัดใช่ไหม อืม เออน้าตาย น้าตายน้าเสริมพ่อเด็ก ช่าง วาช่างโด่งอยู่ตรงนั้นนี่นะครับ ตั้งแต่น้ำฝนไปต่างจังหวัดโอเคเคลียร์นะเคลียร์นะเคลียร์นะครับ เจ็ดคนเนี่ยไม่มีส่วนแน่นอน ลุงพลอยู่ในนั้นด้วย แต่ที่ไล่ชื่อมาทั้งหมดเนี่ย ต่างหาก ถ้าจะเป็นต้องเป็นคนเหล่านี้ อันนี้พูดด้วยหลักวิทยาศาสตร์ หลักความเป็นจริง ทั้งหมดแล้วทำไมถึงให้ลุงพลคนเดียวในเจ็ดคนเนี่ย มาฆ่าเด็กครับ มันมันเป็นนิยายใช่ไหมครับเนี่ย คุณกำลังแต่งนิยายใช่ไหมเนี่ย คุณนำสิ่งที่เป็นไม่ได้ให้เป็นไปได้ใช่ไหมเนี่ย ป้าแตนอยู่กับลุงใช่ไหมฮะ ป้าแตนอยู่กับลุงใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นะครับ เจ็ดคนมีใครบ้างครับเจ็ดคนมีใครบ้างครับลองไล่ครับ เจ็ดคนมีใครบ้างครับ นี่นะครับ พอเราลองไล่แบบนี้ครับมันก็จะได้ง่ายขึ้นนะ ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยทำไมตำรวจจึงพยายามบอกว่าลุงพล แปลไหมครับ ควรไหมครับที่จะเอาเรื่องนี้ ไปสู่ กรรมาธิการ การป้องกันและปราบปราม การ ประพฤติมิชอบ นะครับ ตาชาญยายแม่ป้าลุง ถอนม็อกอ๋อป้าอยู่ในนั้นด้วยจบเลยครับจบเลยครับ จบแล้วครับเรื่องนี้นะ จะให้ป้าแตนผิดขนสามเส้นยังไม่อยู่นี่อีกเหรอฮะ ขนบ้าขนบออะไรเนี่ย ขนที่ ป้าแตนลุงพลอยู่ใน ในสวนยางนี่ขนปลิวมาถึงนี่เลยครับ ขนปลิวปลิวขึ้นบนภูเขาได้ไงครับ ขนขึ้นบนภูเขาได้ไงขนเนี่ย ขนบ้าขนบอ อีกครั้งนะครับ เจ็ดคนอยู่ในนั้นน่ะ น้องเสียตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง ถึงเก้าโมง แต่เก้าโมงยี่สิบเจ็ดคนอยู่ที่เดียวกัน เด็กหายไม่เกี่ยวกับเจ็ดคน ส่วนใครที่น่าสงสัยคืออย่างน้อยตัดเจ็ดคนนี้ออกไปไม่เกี่ยวข้อง เมื่อใครไม่อยู่ในเจ็ดคนก็มีอย่างที่ทราบพ่อน้อง น้าตาย ช่างสองคน น้าเสริม คนขายน้ำแล้วกัน คนขายน้ำอีกทีหนึ่งที่บอกว่าน้องไปไปซื้อน้ำ พี่พี่สดิ้ง อะไรอีกอะ แก๊งจำปา แก๊งจำปาก็ตัดไป อ่าพี่สดิ้งก็ตัดไป มีพ่อน้อง น้าต่ายน้าเสริม ช่างสองคน คนขายน้ำที่อ้างว่าหนีไป คนเหล่านี้อยู่ในบริเวณที่ ต้องหาคนยืนยันตัวตน เพราะน้าน้าแต่เนี่ยไปต่างจังหวัด น้าแต่ไปต่างจังหวัด ผมมีในใจไม่พูด <laughs> เห็นไหมครับ ชัดนะฮะ แล้วคุณมาจับลุงได้ไง แล้วคุณมาจับลุงได้ไง คุณหาเป็นปี คุณหาเป็นปีเนี่ยนะ แล้วก็มาลงที่ลุงเนี่ย แสดงว่า ทุกคนรู้แล้วครับว่าใครโกหก ใครโกหก ใครกำลังสร้างนวนิยาย เรื่องนี้ขึ้นมา ทำไมต้องมีหมายจับลุงพล งงไหมฮะ ทำไมต้องมีหมายจับลุงพล มันจับมาได้ยังไง ลุงพลยังอยู่ที่นั่นอยู่ ป้าแตนก็อยู่ที่นั่นอยู่ ขน ขนสามเส้นเป็นของใครครับ ขนสามเส้นเป็นของใครครับ อ่า แล้วขนสามเส้นเป็นของใคร คุณเอาขนของใครไปใช้ไว้ อ่า นึกภาพออกมาฮะ นึกภาพออกนะ นะครับ น้าเสริมกับน้าตายไปตัดหญ้า อ้าว ตัด ตัดน้าเสริมกับน้าตายไปตัดหญ้า <laughs> โอเคนะ น้าเสริมกับน้าตายไปตัดหญ้า อ้าว แล้วมีใครเมาเหล้าครับ มีใครเมาเหล้าพูดอะไรมาครับ เสริมมาอีก มีใครเมาเหล้าและพูดอะไรออกมาครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก สวัสดีครับ แอดโซดาครับ สวัสดีครับ ใครเมาเหล้าแล้วไปหล่นคำพูดเอาไว้ครับ ใครเมาเหล้าครับ มันเอาไปจริงๆ <laughs> เอ๊ะ ทำไมเรื่องนี้มันไม่อยู่ในสารระบบเลยครับ เรื่องนี้ทำไมไม่อยู่ในสารระบบครับ มันตลกไหมฮะ เขาเรียกว่างานหยาบครับ งานหยาบมาก ที่จะให้ลุงพล เป็นผู้ร้ายนี่งานหยาบมากครับ ขน ขน อ่า ลุงพลป้าแตน มันปลิวมาจากสวนยางขึ้นไปบนภูเขาได้ไง <laughs> นะฮะ เออ นะฮะ อืม นะครับ มีคนเมาเหล้าด้วย ทำไมเรื่องนี้ไม่อยู่ในสารบบครับ ย้ำอีกทีนะครับ อันนี้เป็นข่าวช่องหนึ่งครับ ช่องที่เราคุ้นเคยเลยนะครับ ไปหาได้ครับ เล่า อ่านข่าวบนโต๊ะอย่างนี้เลยครับ เรียกว่า ต้อง ต้องพูดตาม ตามนักข่าวนะครับว่า สัมภาษณ์พ่อน้อง ว่า คุณพ่อเท่านั้นไม่มีคนยืนยันที่อยู่ ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงเก้าโมง เก้าโมงยี่สิบสองนาที คุณพ่อให้สัมภาษณ์ว่าได้รับข่าวว่าน้องหายเมื่อเก้าโมงยี่สิบสองนาที แต่เจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไป ทำไมต้องเจ็ดโมงครึ่ง นะ แต่บอกว่าเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งเนี่ย เอารถไปไถนา ให้ ยายอุ่น ก็มาอ้างว่า คำพูดว่ามาบอกยายอุ่นว่าจะไปไถนาให้ คือขยันนะฮะ ขยันต้องมาบอก มาบอกก่อนค่อยไปไถนาให้ ยายอื่นก็บอกว่า เออ ใช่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  อ้าว ระหว่างมาขอไปไถ แล้วใครไปเห็นว่าคุณไปไถ ยายอุ่นบอก เออ ใช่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  ยายอุ่นบอกเห็นแวบๆ แล้วเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงยี่สิบสอง คุณอยู่ไหน ใครยืนยัน เงียบ แต่ต่อมามีคนบอกว่า เห็นอยู่ เห็นขับรถไถเก้าโมงอยู่บนถนน แปดโมงครึ่ง ถึงเก้าโมง ก็แสดงว่าครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง แต่การขี่รถบนถนนคงไม่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ระหว่างขี่รถมาบนถนนเนี่ยครึ่งชั่วโมง เก้าโมง แล้วเก้าโมงยี่สิบสองนาทีเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย บอกว่า มีโทรศัพท์แจ้งน้องหายตอนเก้าโมงยี่สิบสองนาที มันเป็นครึ่งชั่วโมง คงไม่มีใครเห็น ขับรถบนถนน ตั้งครึ่งชั่วโมง แต่แค่ยืนยันว่าเหมือนประมาณเก้าโมงเห็นว่าขับรถอยู่ เหมือนครับ เหมือน แล้วหลังจากนั้นน่ะ จากเก้าโมงถึงเก้าโมงยี่สิบสองนาทีอยู่ไหน หรือเข้าหรือกลับมาบ้านแล้ว นะครับ สี่ชั่วโมงหนึ่งไร่เอ้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะ นี่แหละครับทำไมเรื่องเหล่านี้ ตำรวจไม่สนใจฮะ ตอนนั้นสื่อสนใจครับ แต่พอจะเอาเรื่องจริงๆเนี่ยกลับจับลุงพลแล้วไม่มีการสนใจเรื่องอื่นเลย แปลไหมครับ นะครับ อ่าครึ่ง มันมีครึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบสอง ครึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบสองนาทีนะครับ คือ อ้างว่าเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยถึงเก้าโมงมีคนเห็นว่าอยู่บนถนน แรกๆไม่มีใครเห็นนะครับแต่โอเคมีคนมายืนยัน พิธีกรยังถามว่าเอ้าคนยืนยันน่ะเป็นคนพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ เนี่ยเงียบครับ ทนายตั้มเออไม่ใช่ทนายตั้มพิธีกรถาม เงียบครับเงียบ อ้าวก็พวกเดียวกันเนี่ยก็ก็อ้างได้สิ เงียบครับ แล้วเก้าโมงที่เห็นบนถนนแล้วก็อีกบวกไปอีกยี่สิบสองนาทีเกือบชั่วอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ ไม่มีใครยืนยันนะ อันนี้พูดตามข่าวช่องหนึ่งนะครับที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลจนทุกวันนี้ นะครับยกเว้นเขาจะไปลบลบทิ้งนะ นะครับ นะครับ เจ็ดคนไม่เกี่ยวนะครับเจ็ดคนเนี่ยตัดไปเลยครับ คุณแม่คุณป้า คุณแม่คุณลุงคุณป้าตา ชาญ ยายสมควร ตะม็อก ยายถอ อันนี้ตัดมาเลยไม่เกี่ยวข้อง ตัดอีกก็คือ ตัดอีกก็คือน้าตอน้าน้าตะน้าน้าแต่ ไปต่างจังหวัด ตัดไปอีกน้าต่ายน้าเสริมไปเกี่ยวหญ้า มีคนอ้าง ก็ต้องมีการอ้างอิงว่าไปเกี่ยวหญ้าเพราะสองคนก็ต้องอ้างอ้างกันได้ที่เหลือคือใครครับ ที่เหลือคือใคร นั่นแหละ นะครับ นั่นแหละที่ถ้าเราจะค่อยตัดประเด็นออกไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ อืมนะครับ ก็บอกแล้วผมยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าผู้มีอิทธิพลอยู่ข้างนอก คนรับรู้อยู่ข้างใน โทรศัพท์อีกเยอะแยะไปหมดที่น่าสงสัย ในกระบวนการนี้หนึ่งปีกับจะจับแต่ลุงพลครับ กระบวนการสืบสวนสอบสวนจะจับแต่ลุงพลครับ เป็นธงตั้งแต่แรกจนถึง มันมาเปลี่ยนเพราะว่ามี มีคนอ้างว่าตำรวจให้สงสัยลุงพลนั่นคือจุดเริ่มต้นของคดีนี้ครับ เมื่อตำรวจให้สงสัยลุงพล จึงนับหนึ่งของผู้ที่จะ จัดลุงพลเป็นแพะใช่ไหม พูดคำนี้ได้ไหมเนี่ย มันเริ่มต้นจากตำรวจอ้างว่า ให้สงสัยลุงพลทั้งที่คนนี้ก็รู้ว่าลุงพลอยู่กับตัวเอง แต่เมื่อ เมื่อถูกบอกว่าสงสัยเนี่ย มันเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยวันนั้นนะฮะ เรื่องก่อนนี้ถูกตัดขาดไปเลยในระบบการกล่าวหาถูกตัดขาดไปเลยนะไม่ให้อยู่ในสารระบบเลยนะฮะ เขามาเริ่มนับเมื่อลุงมีคนสงสัยลุงพลเนี่ยนั่นคือการเริ่มนับในคดีนี้ครับ ก่อนนี้เขาไม่สนใจครับไม่ใส่ใจ ใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าลุงพลจะอยู่ตรงนั้น ไม่เอา แล้วกล่าวหาไม่สนุก ก็เริ่มสงสัยลุงพลตอนนี้เลย จนถึงวันนี้ครับก็คือออกหมายจับ ลองคิดเอาเองนะฮะ